สวัสดีค่ะเพื่อนๆวันนี้นะคะท่ามกลางสายหิมะแล้วก็ลูกเห็บนะคะอาจจะพามาดูสวนนะคะ จริงๆว่าจะมาลง แครอทนะคะกับ radish ไว้นะคะ แต่ว่า <laughs> เนื่องจากอากาศไม่เอื้ออำนวยค่ะ จะต้องลงในอาทิตย์หน้าแล้วล่ะค่ะ อันนี้คือเมื่อก่อนเนี่ยเป็นป่าทึบเลยนะคะ อันนี้คือถางไว้นะคะ เนี่ยถางร่องรอยที่ถาง แล้วทางเนี่ยทำเองเลยนะคะ เนี่ยคือถางนะคะ ก็ถ่ายไว้ไปเป็นอนุสรณ์นะคะ กระบะตรงนี้นะคะก็คือ ทำเองนะคะ กระบะตรงนี้นะคะ ตรงนี้นะคะก็คือมี อ่าขี้กบนะคะ แล้วก็กระเทียมนะคะ ทนหนาวนะคะ กระเทียมยังอยู่นะคะ ยังรอดอยู่เลยนะคะ แล้วก็ดอกทิวลิปกำลังจะขึ้น เดี๋ยวอาทิตย์หน้าจะเก็บตรงนี้นะคะอ่า อันต้นนี้ก็คงจะเอาไว้นะคะ เอาไป ไว้บังลมไว้ก่อนนะคะ เดี๋ยวจะปลูกต้นใหม่ขึ้นมาก่อนนะคะ อันนี้ก็คือ ยังอยู่นะคะ ก็คือ สภาพของสวนในตอนนี้นะคะ ก็อยู่ในระหว่างแปดเดือนนะคะ พี่พี่ๆน้องๆนะคะ ยังไม่ถึงหนึ่งปีนะคะ สวนนี้นะคะ ที่ได้มานะคะ แล้วก็ลงทิวลิปไว้นะคะ ก็กำลัง งอกขึ้นมาค่ะ เดี๋ยวก็จะเบ่งบานแล้วนะคะ ทุกคน รอดูดอกทิวลิปกันนะคะ อันนี้ก็คือเศษนะคะ ก็คือ เศษหญ้าคานะคะ ที่เป็นหญ้าคาคือถอนรากมันออกมาเลยนะคะ ก็คือตรงนี้เลยนะคะ เอาเก็บไว้ตรงนี้นะคะ ก็คงจะทำเป็นปุ๋ยหมักนะคะ ก็ประมาณปีสองปีคงจะใช้งานได้แล้วแหละนะคะ ตรงนี้คือดอกทิวลิปนะคะ ก็คือ ปลูกแล้วมันไม่ตรงนะคะ เพราะว่าตอนที่ปลูกนะมันดินมันแข็งมากเลย แล้วก็ไม่มีจอบด้วยนะคะ คือ ขุดแบบ ทรมานมากเลยนะคะ เดี๋ยวตรงนี้นะคะ ก็ก็คือเดี๋ยวจะอาทิตย์หน้าคือจะเก็บ หญ้าคาตรงนี้นะคะ เดี๋ยวจะใส่ดอกไม้ไว้นะคะ อย่าลืมติดตามดูนะเพื่อนๆ สองต้นนี้นะคะ ก็คือเขาปลูกมาไว้หลายสิบปีแล้วนะคะ ก็คือมันก็จะขึ้นทุกๆปีเลยนะคะ เพื่อนๆ ก็คือหิมะตกเลยนะคะ ไม่หวาดหวั่นเลยนะคะ อันนี้ก็คือต้นแอปเปิลนะคะ ก็ท้องฟ้าก็มืดครึ้มเลยนะคะ เพื่อนๆ ก็จะเห็นนะคะว่า เต็มไปหมดเลยนะคะ เอาละค่ะเพื่อนๆ ไม่อยากจะกลับบ้านนะคะ อยากจะอยู่สวนต่อนะคะ แต่ต้องจำใจกลับนะคะ เนื่องจากเนื่องจากอากาศไม่เอื้ออำนวยค่ะเพื่อนๆ